还剩一名敌人。
เฮ้ย我心情我真真真真真高人真我真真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 
爆能，
加油加油！
还剩一名敌人。
ข้างบนเพื่อน ข้างบน ข้างบน นี่ฮาว我叫jaewvaew我是泰国人นะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่แจ๋วจะพามาเล่นเกม Valorant Mobile ตอนนี้เขาสามารถดาวน์โหลดได้แล้ว เรามีคลิปสอนอยู่ที่หน้าช่องนะ ใครสนใจไปกดคลิปสอนได้เลยครับ หรือว่ากดใต้รายละเอียดคลิปนี้ก็ได้ครับ สิ่งที่เข้ามาแล้วแนะนำก็คือเข้ามาที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็มันจะมี ตรงนี้เป็นการตั้ง interface ก็คือเราตั้งว่าเราอยากจะให้ปุ่มไหนอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นการตั้งค่าของพี่แจ๋วเองนะ ใครถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้น ลองไปเล่นดูก่อนแล้วก็ค่อยมาตั้งค่านะ ต่อมาจะเป็น ตัวนี้ก็คือ crosshair นะครับ ก็คือเป้าเล็งของเรา โอเค มันจะมีแบบอันนี้เป็นแบบที่เราปรับนะครับ อันนี้เป็นแบบที่เราปรับนะ นี่ อันนี้แบบที่พี่ปรับ ประมาณนี้อันสุดท้ายสำหรับผู้เล่น mobile ที่สอบถามมาว่าเปิด gyro ยังไง กดมาที่เมนูที่ 1 2 3 4 กดมาที่เมนูที่ 5 นะครับ แล้วก็ไปในแท็บที่ 2 แล้วเลือกตรงนี้ แล้วปรับได้เลย ส่วนเราไม่ใช้เพราะว่าเราเล่นใน iPad นะ แล้วก็ไม่เคยเล่น gyro ด้วยครับ ก็เลยไม่ถนัด ตรงนี้จะเป็นลำดับ ranking ณ ปัจจุบัน ตรงนี้เป็นประวัตินะคะ ประวัติที่พี่เล่นในวันนี้ คือเขาจะให้เราเล่นทั้งหมด 3 ตาแรกเพื่อเปิดแรงค์กดตรงนี้มันจะมีโหมดให้เลือกนะคะ มีโหมดแรงค์โหมดปกติ ไปกันเลย จะบอกว่าภาพสวยนะ เขาทำภาพออกมาได้ค่อนข้างดีเลยอะ อันนี้เรายังไม่ได้ปรับกราฟิกสุดเลย
匹配成功。他们说我铁石心肠，
อันนี้ map Haven
倒也没。
จะบอกว่า
我方进攻。
แรงเราเริ่มตึงแล้วนะ แล้วก็
思凯在对面，
ผู้เล่นที่
我从来都不喜欢他那些动物。
เล่น PC อย่างเดียว ไม่เคยเล่น mobile เลยอะเล่นยากมากมากแบบมากๆอ้าวต่อไปไม่ถึงสักคนเหลือเชื่อแรงอะไรเนี่ย
侦查该区域。
นี่ไง เราเจอผู้เล่นปริศนาแล้ว ผู้เล่นคนที่ 6 อ่ะ คนที่ 7 ก็มี <laughs> อะไรเนี่ย เรียบร้อย
大风暴。
ผู้เล่นคนที่6คนที่7ฉันจะเป็นคนที่8หรือไม่คอยดู
爆能器已部署。
ยอด
还剩一名敌人，
เฮ้ย
攻方获胜。
<laughs> ใช่หรอไม่ใช่ มันยากจริง
摆的到处都是，
ตะเกียมันไม่ใช่หรอก
什么科技展，都给他清了吧。
ชีวิตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับความจริงอ่ะใครได้8ก่อนชนะ
却还是忘了爆能器。
เพื่อนไม่ถือสไปซ์มาด้วยอ่ะทำไงอ่ะชีวิต
无人机
วาย นี่ก็หมา
区有敌人。
ไล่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 
还剩一名敌人，攻方获胜。
ไล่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  มันหมดแล้วหรอ <laughs> นี่ไงแล้วผู้เล่นคนที่8ก็คือไม่รู้ว่ามันหมดแล้วหรือว่ามันยังไม่ตายหมดถ้าเราเดินในกลมๆอ่ะมันคือการย่องแต่ถ้าเดินออกไปอย่างเงี้ยจะเป็นการวิ่งถ้าจะเก็บเสียงให้เดินในวงกลมๆนะฮะ
A 区有敌人，
ก็เดินแหงแท้ล่าแล้วโอเมนผู้เล่นคนที่6ของเราเนี่ย โอ้โหตายเลย
还剩一名敌人。
ว้าย ซูมยิงอ่ะซูมยิงไม่ได้ง่ายนะซูมยิงอ่ะ ข้างบนเพื่อน ข้างบน ข้างบนอามิตาพุทธ <laughs> อามิตาพุทธเอามือทาบอกไว้ก่อน คนไม่รู้ไม่ผิด
爆能器落在 A 区。最后一人。
สุดยอดเจอผู้เล่น AFK ในการลงแรงฟ้าส่งใครมาให้ฉัน
爆能器已部署。
真让我失望。
最后一人，
เอาอยู่
还剩一名敌人。
何苦？
เฮ้ยเฮ้ย我心情我真真真真真高人真，我真真真真上上那真真高兴，我的为定定定上上冲心心心，上真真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 
爆能器落在 C 区。还剩一名敌人。
真弱。
蒙蔽他们。
เออ
上半场我方主将，
15 คิวก็ไม่มีประโยชน์หรอกตอนเนี้ย
我方防守。
加油加油
雷子倒下，小心这里。
还剩一名敌人。
多名敌人在 C 区，发现敌人。雷子倒下。
เอ้ยยังไม่ตายอ่ะ
爆能器落在中区。
发现敌人。
爆能器落在中区，还剩一名敌人。赛点，
有吗？
还剩一名敌人。
可恶，不是我最是神奇。
守方获胜。
ว้าว MVP ผีน้อย
I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always.
ต้องบอกว่าผู้เล่นที่มาจาก PC ที่ไม่เคยเล่นเกม mobile เลย ยาก ยากแบบยากมากๆ มันตะกี้อาจจะโชคดีที่ไม่เจอคนตึง คนที่เขาเล่นเก่งจริงๆ เขาจะอิมตรงมาก หมายถึงว่ามือเขาจะไม่ค่อยสั่น เป้ามันจะไม่สั่นอะถ้าสังเกตเห็น ตอนที่พี่แจ๋วเล่น มันจะมีความสั่นบ้าง ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เชียร์ขอบคุณมากเลยจ้า ไว้เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดติดตามคลิปเป็นกำลังใจให้ช่อง Jaew Vaew Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากคำถามสุดท้ายของคนที่รู้ภาษาจีน บอกคืออ้ายมา